สวัสดีครับสาระพันคลิป เคยมีคอมเมนต์ว่าอยากรู้วงจรสตาร์ท แบบไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ฮอนด้าก็มีรุ่นแรก ๆ ที่ทำน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดนะครับเวฟล้อไอ้คลิก125i นะครับคลิก 125i ตัวนี้เป็นได้ข้อมูลมาจากแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ เราจะได้แบ่งปันนะครับ วงจรมันเป็นอย่างนี้นะครับ สีสายไฟนะครับดูนะครับ ดูสีสายไฟ ผมใส่อักษรย่อเข้าไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าใส่ภาษาไทยก็จะเละ มองซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับ BR น้ำตาลนะครับ B Y เหลือง G เขียว R แดง W ขาว BL ดำ BU ก็น้ำเงิน Blue Black White Red G Y Yellow Brown นะครับ น้ำตาลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะใส่อักษรเข้าไปว่าเส้นไหนสีไหนไปไหนยังไงนะครับ เริ่มจาก alternator นะครับ alternator ก็ทำมาเป็นพิเศษนะครับ ก็ขดลวดก็ เป็น3เฟสนะครับ ออกจาก field coil นะครับ field coil ที่ล้อแม่เหล็กครอบอยู่นะครับ ก็จะมีสีสายสีแดงนะครับ มองเผินๆมันเหมือนแดงล้วนนะครับ ไม่ใช่นะครับ มาตรงเข้าไปที่กล่องนะครับ มีแดงน้ำเงิน แดงขาว แดงเหลืองนะครับ องค์ประกอบอย่างอื่นก็ CKP sensor นะครับ ทำไมมันหลายเส้นจังไม่รู้นะครับ นี่คือ pulser coil นะครับ ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยสัมผัสตัวรถสกูปปี้ไอนะครับ รุ่นล่าสุดสกูปปี้หัวฉีดนะครับ มีขาวแดง ขาวน้ำเงิน มีเขียว มีน้ำตาลดำ มีน้ำเงินเหลืองนะครับ องค์ประกอบเรารู้เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับ วิธีการหากดูคลิปนี้อยู่นะครับ ท่านที่เปิดร้านซ่อมนะครับ จดเลยนะครับก๊อปเลยนะครับ ค้างวิดีโอไว้แล้วก็ก๊อปเลยนะครับ เขียนเลยนะครับ ผมก็จะไม่ย้ายบ่อยนะครับ วาดรูปตามนี้เลยแล้วก็ใส่สีสายเข้าไปนะครับ องค์ประกอบขาทั้งข้างนะครับสายสี เขียวขาวนะครับทั้งสองเส้นเลยอีกเส้นหนึ่งเขียวขาวต่อกับเขียว ต่อไปที่กล่องนะครับไม่ผ่านอะไรนะครับขาตั้งข้าง ขาตั้งข้างลงเครื่องยนต์ดับเลยกล่องมันสั่งหมดเลยนะครับ สวิตช์ สต็อปเบรกหน้าหลังต่อขนานกันแบบนี้นะครับ สายที่ไปลงกาวที่กล่องก็คือ เหลืองเขียวนะครับ อันนี้ปุ่มสตาร์ทมือนะครับ ออกจากสวิตช์สต็อปเบรกเขียวเหลืองนะครับเมื่อแล้วกดสตาร์ทเสร็จออกเป็นเหลืองเขียวนะครับเข้ากล่องไป นะครับ ไฟที่มา ต้นทางมา ดำแดงดำน้ำตาลนะครับดำน้ำตาล ก็ต่อมาจาก หลัง รีเลย์หลักนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือรีเลย์ไฟชาร์จและรีเลย์สตาร์ทอยู่ด้วยกันนะครับ เมื่อเกิดกล่องสั่งเมื่อเครื่องยนต์ติดกล่องก็จะสั่งปล่อยให้ไฟลงกราวสายสีเหลืองนี่นะครับเกิดสนามแม่เหล็กดูดหน้า contact ลงมานะครับ แล้วไฟที่รออยู่นะครับไฟที่ไปรออยู่สายแดงดำนี่นะครับก็จะข้ามไป ผ่าน นะครับข้ามไปชาร์จลงแบตนะครับอันนี้คือหน้าที่ของรีเลย์ตอนแรกก็สตาร์ทก่อนก็คือเส้นนี้นะครับ สตาร์ทก่อนลงกาว ที่กล่องแดงดำ ปล่อยไฟไปเมื่อรีเลย์ตัวนี้ทำงานรีเลย์หลักนะครับ แล้วก็ ฟิวส์นะครับฟิวส์ที่อยู่ในวงจรสตาร์ทนะครับก็มี25แอมป์ตัวเบ้อเร่อเลย ใส่ตัวใหญ่ๆคงหมายความว่า สุดวิสัยจริงๆตัวนี้ถึงจะขาดนะครับ25แอมป์ แล้วก็มีฟิวส์ตัวเล็กๆนะครับต่อเข้าไปเลี้ยงกล่องนิดเดียวนะครับ ประดุจว่า เขาออกแบบมาเพียงพอนะครับ5แอมป์ ผ่านฟิวส์เสร็จเปลี่ยนสีเป็น แดงขาวลงกราวที่กล่องเห็นไหมครับอะไรอะไรก็ไปที่กล่องหมด แต่อุปกรณ์ภายนอกที่เราจะต้องแก้ไขเมื่อเกิดปัญหานะครับก็มีนี่นะครับ มันเป็นตะกันได้นะครับความชื้น สมมุติว่าแบตเตอรี่ผ่านนะครับแบตเตอรี่ผ่านสายไม่ขาด นะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์สตาร์ทอย่างนี้นะครับเราสามารถใช้น้ำมันครอบจักรวาลฉีดแล้วก็ย้ำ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 นะครับหน้า contact บางทีไฟมันข้ามไม่ได้ทั้งคู่ก็มีนะครับ สายขาดไหมนะครับสวิตช์สตาร์ทนี่ก็เหมือนกันนะครับกดสตาร์ทนะครับ ขาตั้งข้างนี่เท่าที่เคยสัมผัสมาไม่เคยมีปัญหานะครับไม่ว่ารุ่น คลิก110นะครับตั้งแต่คลิก110มา110คาบูมาเลยนะครับ110 i ก็ไม่มีปัญหาแข็งแรงทนทานนะครับ สวิตช์กุญแจก็คงจะออกแบบมาดีไม่มีปัญหานะครับที่น่าเป็นห่วงก็มี สวิตช์ stop เบรก หน้าหลังนะครับต่อขนานกันแบบนี้นะครับ สวิตช์สตาร์ทนะครับ กดสตาร์ทแล้วไม่ทำงานก็ต้องเช็คด้วยนะครับ รีเลย์หลักก็ยากนะครับแต่ก็เกิดขึ้นได้นะครับ เราก็ใช้ เช็คว่าไฟมันข้ามมาได้ไหมนะครับคำว่ารีเลย์ ข้ามมาเส้นนี้นะครับเส้นนี้ก็น่าจะเป็นดำดำน้ำตาลเหมือนกันนะครับข้ามมานะครับ จากแดงนะครับแดงผ่านฟิว25 แอมป์แล้วก็เป็นแดงอยู่นะครับ ข้ามมา น้ำตาล ดำน้ำตาลนะครับ เนี่ยวงจรนี้สุดยอดนะครับ ทำไมเขาถึงออกแบบแบบนี้นะครับ หมายความว่าปัญหาจากรุ่นก่อนๆที่มีมอเตอร์สตาร์ทหนึ่ง เสียงดังประสิทธิภาพด้อยนะครับอายุการใช้งานน้อยนะครับ แต่นี่ไม่มีเสียงของมอเตอร์สตาร์ทนะครับเพราะว่า เมื่อองค์ประกอบครบ นะครับ ECM กล่องสมองกลเนี่ยนะครับก็จะปล่อยไฟย้อนกลับไปที่ field coil นะครับ3เส้นนี้เลยนะครับสร้างสนามแม่เหล็กเพื่อไปผลักแม่เหล็กถาวรนะครับแม่เหล็กถาวรที่อยู่ล้อแม่เหล็กนะครับ ในทิศทางที่หมุนสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับองค์ประกอบครบ นะครับเยอะมากซับซ้อนมากนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ หน้า contact รีเลย์ ไฟชาร์จรีเลย์สตาร์ทตัวนี้ก็จะโดดหน้า contact ตัวนี้ตกลงมาทำให้ไฟที่ออกมาจากกล่องนะครับสายสีแดงดำ นะครับข้ามไปนี่ครับชาร์จลงแบตได้นี่คือ มันทำไมมีสองทำหน้าที่2อย่างนะครับรีเลย์ตัวนี้2หน้า contact นะครับ เห็นไหมครับซับซ้อนต้อง ชื่นชมความวิศวกรไฟฟ้านะครับ ที่เป็นคนไทยนะครับไม่ด้อยจากกว่าใครนะครับอันนี้เป็นสกูปปี้ไอนะครับ125 i ก็คงไม่แตกต่างกันนะครับ เทคนิคก็คือเจอคลิปนี้แล้วก็นั่ง stop วิดีโอไว้แล้วก็จด วาดรูปจดสีสายตามนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ มีเขียวขาวเขียวขาวทำไมมีเขียวขาวอยู่2จุดอย่างนี้นะครับ มันก็จะลงช่องใครช่องมันนะครับ อย่างนี้ เขียวเหลืองกับเหลืองเขียวนะครับคนละสีนะครับคนละเส้น CKP sensor ก็คือ Pulser Coil นะครับ มีแดง ขาวแดงขาวน้ำเงินเขียว น้ำตาลดำ น้ำเงินเหลืองนี่ครับ Pulser Coil จับความเคลื่อนไหวของข้อเหวี่ยงตำแหน่งข้อเหวี่ยงนะครับ มีทั้ง5เส้นนะครับ อันนี้ field coil นะครับล้อแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวค้างวงจรไว้นิดหนึ่งนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ขนาดจดยังจดไม่หมดเลยก็คือซับซ้อนมากนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นำวิดีโอนำคลิปนี้นะครับดูสีสายแล้วไปแก้ปัญหานะครับ วิธีเช็คง่ายๆนะครับเช็คว่าไฟมันข้ามไปไหมก็ไขควงธรรมดานี่แหละครับไขควงเช็คไฟโวลต์ต่ำนะครับ ขี้ไปที่กราวหรือขั้วลบนะครับด้านนี้ปลายแหลม เปิดกุญแจอันนี้สวิตช์กุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์กุญแจก็คงไม่มีปัญหานะครับขึ้นมาสายสีแดงดำนะครับเปิดกุญแจเสร็จเปลี่ยนสีเป็น ดำนะครับ เข้าไปในรีเลย์แล้วก็รอให้อนุญาตลงกราวสีเขียวขาวนะครับ นี่ครับ ทำให้รีเลย์ ทำงานในเสี้ยววินาทีถ้ารถใหม่เราเปิดกุญแจก็จะมีเสียงรีเลย์ทำงานดังแก๊กนะครับ ดังแก๊กแล้วบางทีนานไปรถใช้ไปนานๆแต่รีเลย์ก็ไม่ใช่ว่าจะพังง่ายแต่พังได้นะครับเราสามารถตรวจสอบได้ก็คือเช็คไฟข้ามไปได้ไหมนะครับจิ้มไปเลยนะครับ ไขควงก็จะเปล่งแสงนะครับก็คือไฟข้ามไปแล้วนะครับ ส่วนรีเลย์สตาร์ทก็เหมือนกันนะครับรีเลย์สตาร์ทก็มาจิ้มตรงนี้ สาย แดงดำนะครับว่าข้ามเข้ากล่องได้ไหมนะครับ ดูแจ็คดูอะไรดูกัดสาย พวกนี้นะครับสายก็เป็นสายอย่างดีเขาทำมาอย่างดีนะครับจะขาดในก็ไม่ค่อยจะมีนะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็น่าจะเกิดจากหนู กัดสายบางทีหาไม่เจอก็ต้องถอดคอนโซลทั้งคันนะครับเพื่อหา หนูเข้าตรงไหนมันจะเข้าเหมือนกันทั่วประเทศนะครับอย่างเหมือนกับ คลิก 125i หนูกัดไฟท้ายนะครับเวฟ 110i หนูกัดช่วงไฟเลี้ยวสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณ ข้อมูลดีๆจาก Honda นะครับ ชื่นชมวิศวกรนะครับค่ายอื่นก็มีนะครับ Yamaha ก็เป็น Filano i นะครับ ก็สตาร์ทแบบเงียบกริบนะครับทำไม แบบนี้ไม่มีเสียงของมอเตอร์สตาร์ท ไม่มีแปลงถ่านนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ